สวัสดีนะครับพบกับ GuideNicky กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็ผมจะมาแนะนำนะครับในเรื่องของใบธภ7นะครับก็จะเอามาโชว์ให้ดูนิดนึงนะครับพอดีผมได้ใบเพิ่งได้เอกสารใบธภ7นะครับแล้วก็ตรานะครับมาจากสำนักงานใหญ่นะครับบริษัท PCS นะครับก็จะมาโชว์ให้ดูว่าเป็นคร่าวๆว่า มีเอกสารอะไรใดๆบ้างนะครับผมก็ลองติดตามชมได้นะครับดูจากตัวอย่างนี้เลยครับโอเคครับอย่างแรกเลยครับเริ่มเลยนะครับ ครับก็คือใบธภ7นะครับก็เมื่อผมทำงานอยู่ที่บริษัท PCS นะครับอยู่ประมาณ4ถึง5 เดือนละน่าจะประมาณนั้นนะครับทีนี้ผมก็ได้ใบธภ7มานะครับ ในมันมีอะไรบ้างนะครับใบธภ7ผมก็จะมาโชว์ให้ดูตามหน้าจอนะครับ เมื่อเราไปรับมาแล้วเนี่ยก็คือ อย่างแรกนะครับ อันนี้จะมีข้อแตกต่างอยู่นิดนึงนะครับผมบอกก่อนนะครับอันนี้ผมไปรับเองจากที่บริษัทศูนย์ใหญ่นะครับก็คือได้มาครบเลยนะครับทั้งตรานะครับแล้วก็ใบอนุญาตธภ7แล้วก็ ใบประกาศนะครับของทางบริษัทนะครับว่าเราเป็นได้รับการอบรมเรียบร้อยแล้วนะครับและก็อีกอันหนึ่งก็เป็นบัตรนะครับบัตรประจำตัวพนักงานรักษาความปลอดภัยรับอนุญาตนะครับได้มา4อย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูตามหน้าจอนะครับ ว่า มีแบบไหนบ้างนะครับโอเคอย่างแรกเลยนะครับเริ่มก่อนเลยก็คือตรานะครับตราที่เห็นนะครับก็คือติดที่อกนี่นะครับ ตรานี่ก็จะได้มาเลยนะครับก็คือเมื่อเราได้มาแล้วเนี่ยก็จะนำมาติดนะครับที่อกทางด้านซ้ายของเรานะครับก็คืออยู่ประมาณนี้นะครับแสดงให้เห็นว่าเราเป็นรปภนะครับที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น บัตรพนักงานรับอนุญาตนะครับลักษณะบัตรที่อยู่ตามหน้าจอนะครับซึ่งระบุนะครับก็จะมีในลักษณะของ เลขทะเบียนนะครับแล้วก็บัตรประชาชนแล้วก็ชื่อจริงนามสกุลนะครับแล้วก็ มีในลักษณะ มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนระบุอยู่ในนั้นด้วยนะครับ วันออกบัตรนะครับวันหมดอายุนะครับมีเท่าไหร่นะครับ บัตร นี้มีอายุอยู่ประมาณ3ปีนะครับนะถ้าหมด3ปีแล้วคุณก็ต้องไปต่อนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับนี่คือบัตรนะครับสำหรับบัตรใบนี้เนี่ย ให้คุณนะครับเก็บไว้กับตัวนะครับแนะนำให้เก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์นะครับหรือบางท่านจะเก็บไว้ในตรงนี้นะครับ ในบัตรในลักษณะตรงนี้นะครับ ก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำนะครับเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ดีกว่านะครับเพราะบัตรตัวนี้เนี่ยเมื่อเราติดตัวไว้แล้วเนี่ย เมื่อ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับขอตรวจนะครับคุณก็ต้องโชว์บัตรใบนี้นะครับถ้าคุณไม่มีก็แสดงว่าคุณอาจจะไม่ใช่รปภ.ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมประมาณนี้นะครับ เลิกข้ามจากบัตรนะครับไปอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของ ใบ ประกาศนียบัตรหรือใบผ่านการอบรมนะครับตัวนี้นะครับนะ ในลักษณะของใบผ่านการอบรมก็มีระบุนะครับเป็นเลขทะเบียนนะครับ เลขที่เท่าไหร่นะครับชื่อจริงนามสกุลจริงก็ระบุเช่นกันนะครับผมมา อบรมผ่านการอบรมมาจากที่ไหนนะครับก็ที่บริษัท PCS นะครับจำนวน4วันนะครับหรือประมาณ40ชั่วโมงนะครับต้องตามกฎหมายนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือใบประกาศนะครับ ครับก็คือใบต่อมานะครับเป็นใบที่สำคัญมากๆรปภอยากจะได้กันนะครับก็คือใบนี้เลยนะครับผมใบธภ7นะครับ ตัวนี้เป็นใบ อนุญาตนะครับที่คุณเป็นรปภที่ถูกต้องตามกฎหมายเลยนะครับและคุณไปสามารถใช้ใบนี้นะครับ ไป สมัครงานที่ไหนก็ได้นะครับที่เป็นรปภนะครับโดยไม่ต้องอบรมซ้ำนะครับหรือไปบางบริษัทเนี่ยจะให้อบรมเนี่ยถ้าเกิดคุณมีใบนี้แล้วจะอบรม1วันนะครับถ้าคนที่ยังไม่มีก็ต้องอบรมใหม่ทั้งหมดนะครับนะจำนวน4วันเต็มนะครับ คือใบตัวนี้นะครับผมอยากจะบอกคุณว่า บางบริษัทนะครับบางบริษัทที่มันไม่ค่อยมีมาตรฐานเนี่ย จะไม่ค่อยให้ใบนี้กับคุณนะครับเป็นหลายที่มากนะครับมีเพื่อนผมอยู่คนหนึ่งเพื่อนร่วมงานเนี่ย ทำงานมาประมาณ 3-4 ที่แล้ว เป็นปีๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วต้องได้แล้วนะครับใบอนุญาตตัวนี้แล้วนะครับ บริษัทนะครับไม่ให้นะครับผมนะ ถ้าลาออกแล้วจะต้องให้ใบนี้นะครับ นะใบธภ7นะครับแต่มีหลายๆบริษัทนะครับ ไม่ยอมให้ใบนี้กับรปภนะครับจะเก็บงบมิบไว้นะครับเนื่องจากว่าเท่าที่สอบถามมาเนื่องจากว่าถ้าให้ใบนี้ไปก่อนแล้วนะครับเขากลัวว่า รปภจะหนีไปสมัครงานที่อื่นนะครับเนี่ยแหละครับอันนี้คือเป็นปัญหาหนึ่งนะครับผมพอจะทราบอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ แต่ผมทำบริษัท PCS มานะก็เท่าที่ผมทราบมานะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเขาไม่เรียกให้พนักงานไปรับเองนะครับที่ศูนย์ใหญ่นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าลาออกแล้วเนี่ยเขาจะให้พนักงานไปทุกคนนะครับเขาจะไม่เก็บไว้นะครับบริษัทเนี้ยที่ผมทราบมานะครับ จะไม่มีการเก็บไว้งบมิบไว้นะครับนะที่ผมรู้มานะนี่คือบริษัท PCS นะครับ ครับเอกสารทั้งหมดนี้นะครับก็มีอายุอยู่ประมาณ3ปีนะครับถ้าหมดอายุแล้วก็ต้องต่อภายใน60วันนะครับนี่ก็คือเอกสารเบื้องต้นนะครับสำหรับให้เพื่อนๆดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับว่ารปภที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะครับจะต้องมีเอกสารอะไรใดๆบ้างก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็โฆษณานิดนึงนะครับเผื่อถ้าท่านใดนะครับต้องการจะติดต่อ มาสมัครงานนะครับเป็นพนักงานรปภรักษาความปลอดภัยนะครับของบริษัท PCS นะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับตามเบอร์โทรนะครับที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนนะครับชาวรปภนะครับโชคดีนะครับมียังไงก็วันนี้GuideNickyนะครับขอลาไปก่อนนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับผม